เดือนนี้ใต้ยังไม่หยุดเนาะใต้ยังไม่ลงเหนือเนี่ยมาแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชียงใหม่ปีนี้เริ่มท่วมปีหกเจ็ดท่วมแล้ว ปีหกแปดท่วมกว่าเดิมประมาณหนึ่งถึงสองเท่า
อืม
มีสิทธิ์ที่เชียงใหม่เชียงรายโดนครบ
อืม
เนาะแล้วก็กรุงเทพกรุงเทพคนที่อยู่ชั้นหนึ่งก็ระวังไว้หน่อย ประมาณปีห้าสี่แต่ไม่เกินนั้น
อืม
ค่ะ
คือทำไม
อยู่ในคำว่าน้ำระบายไม่ทัน
อืม
รอการระบายประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ประมาณนั้น
อืม
แต่ไม่ถึงขนาดที่จะต้องหนีจะต้องแบบพายเรืออะไรประมาณนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เป็นน้ำท่วมที่มาแบบ
อืม
ฤดูกาลหรือว่าเป็นน้ำท่วมการเมืองคะ
เออ <laughs> ไม่ใช่น้ำท่วมการเมืองเป็นน้ำท่วมจากฤดูกาลแล้วก็ฤดูกาลเปลี่ยน
ใช่
แต่เรื่องของน้ำการเมืองเนี่ยมี เป็นช่วงกลางปีถึงปลายปี
อืม
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปอันนี้น้ำการเมืองแหละ
อืมพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นพื้นที่ไหน
เออน้ำจากจีนลงมา
อืม
ก็วิ่งเส้นเดิมเลยค่ะเส้นเหนือ
อืม อืม
อืม
อันนี้คือเหมือนเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอกับภัยธรรมชาตินอกเหนือจากน้ำนะคะหมอปลาย
เอ่อดิน
ภัยธรรมชาติอันอื่น อืม
ดิน บ้านทรุดห้างทรุดโรงแรมทรุดตึกทรุด พวกเนี้ยจะมีข่าวให้อ่านทุกวันเลยเกือบทุกวันเลย
อืม
สารพัดเสามีปัญหาโครงสร้างพังพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เอ่อ after shock after shock ก็ พื้นที่มันจะสั่นแล้วบ้านมันก็จะเริ่มร้าวก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกอย่างส่วนใหญ่จะอยู่กับน้ำมากกว่าน้ำกับดิน
อืม